เผยเลิกแต่งยิปซี คีรติ เปิดใจแฟนฝรั่งจำตนเองไม่ได้ สาวยิปซี คีรติได้เล่าถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับแฟนหนุ่มนิโคลัสแฟนหนุ่มคนปัจจุบัน ที่ทำให้เจ้าตัวนั้นเสียใจสุดๆ ว่าหนุ่มนิโคลัสประสบอุบัติเหตุ มีเรื่องการจำไม่ได้ พร้อมปีนขึ้นไปบนหลังคา เพราะเขาตกลงมาจากชั้น 3 หัวฟาดพื้น แต่ความเสียใจสุดๆก็คือว่าคนที่เรารักจำเราไม่ได้เลย เนื่องจากว่าสายตาเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะเขาไม่รู้จักเราเลย ในขณะเดียวกันทางด้านสาวยิปซีก็ได้มีการเปิดเผยเลิกแต่งงานในปีนี้ โดยซึ่งเธอบอกว่าหลังจากที่ถูกเลื่อนมาในปี 63 เหตุเพราะปัญหาโควิดทำให้ครอบครัวฝ่ายชายบินมาเมืองไทยไม่ได้ โดยก็ได้มีการเลื่อนกัน และ plan เป็นประมาณเดือนกันยายน ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมีการจัดสถานที่มองไว้ว่าจะจัดที่ทะเล ส่วนเรื่องพิธีการต่างๆ ครอบครัวไม่ซีเรียส